โรงเรียนบ้านเมืองคอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม ตั้งอยู่พื้นที่ตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยนักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองคองส่วนใหญ่ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ และอาศัยอยู่ในพื้นที่สูง บริหารงานโดยนางสาวพิมพิมลศรีโชค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองคอง โดยมีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านเมืองคอง มุ่งพัฒนาผู้เรียนและสร้างโอกาสทางการศึกษา มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่า สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น รายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย โรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร และโรงเรียนในพื้นที่สูง โรงเรียนบ้านเมืองคองได้เห็นความสำคัญ และตระหนักถึงความสำคัญในการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และการเรียนรู้ได้จัดทำโครงการการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และโรงเรียนพื้นที่เกาะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อพัฒนาการอ่าน โดยทางโรงเรียนบ้านเมืองคอง ได้เริ่มดำเนินงานตั้งแต่การคัดกรองการอ่านของนักเรียน จัดทำแบบฝึกบัญชีทำพื้นฐาน นำไปใช้กับการจัดการเรียนรู้การสอน โดยกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่มาและความสำคัญ ปัญหาของการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ของนักเรียนเป็นปัญหาที่สำคัญ ซึ่งมีสาเหตุและปัจจัยประกอบกันหลายอย่าง ประกอบกับมีนักเรียนหลายชนเผ่าเรียนร่วมกัน จึงมีผลให้พื้นฐานในการพัฒนาและการเรียนรู้ภาษาไทยแตกต่างกัน โรงเรียนจึงต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน และกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน และครอบคลุม โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติในระยะสั้นและระยะยาวอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ว่า บุคลากรทุกฝ่ายต้องปฏิบัติงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อให้นักเรียนทุกคนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม อ่านออกเขียนได้ และนักเรียนในกลุ่มที่ต้องปรับปรุงมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนั้น การจะให้ผู้เรียนมีศักยภาพด้านภาษาไทยสูงนั้น ผู้เรียนจะต้องได้รับการพัฒนาทั้งทักษะการอ่านและการเขียนไปพร้อมกัน โดยในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้กำหนดมาตรฐานด้านการอ่านไว้ เช่น สามารถอ่านได้ถูกต้องตามหลักการอ่าน อ่านได้คล่องและเร็ว เข้าใจความหมายของคำที่อ่าน สามารถอ่านในใจและอ่านออกเสียงได้เป็นต้น ส่วนมาตรฐานด้านการเขียน เช่น สามารถเขียนคำได้ถูกต้องตามความหมายและสะกดการันถูกต้อง เขียนเรื่องราวตามจินตนาการและความรู้สึกได้ เพื่อให้ผู้เรียนอ่านคล่องเขียนคล่องอย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของโครงการ ด้านผลิตผล หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการอ่านการเขียน ด้านผลลัพธ์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน คุณครูและผู้สนใจได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง เพื่อส่งเสริมทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ร้อยละ แปดสิบสาม อ่านออกเขียนได้ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนอ่านออกเขียนได้ สอง นักเรียนมีทักษะในการอ่านเขียนตามหลักสูตรกำหนด โรงเรียนบ้านเมืองคองได้ดำเนินการปฏิบัติกิจกรรม ตามโครงการโดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่านเขียนคิดสื่อความ ดังนี้ กิจกรรมอ่านวันละนิดพิชิตคำยาก กิจกรรมเขียนตามคำบอก กิจกรรมค้นศัพท์จากพจนานุกรม กิจกรรมอ่านอย่างไรเขียนอย่างไร กำกับติดตามการดำเนินงานตามแผนที่จัดเตรียมไว้ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีพัฒนาการด้านอ่านด้านเขียนได้ดีขึ้น สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการอ่านการเขียนให้มีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองคองยังได้รับการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งคุณลักษณะนี้จะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ของนักเรียน เพราะการอ่านเป็นหัวใจของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเป็นปัจจัยที่สำคัญนำไปสู่ความสำเร็จได้